มาพิสูจน์ว่าพี่เบสเขารักบีมจริงๆหรือเปล่า รักบีมเหมือนที่แบบบีมรักเขาหรือเปล่าอะค่ะ
ไม่ไหววะ เหนื่อย สู้ไม่ไหว ทำงานคนเดียวงอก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  ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ ทีมันเหนื่อยมามันก็เครียดอ่ะ
ไม่คุณพ่ออยากให้บีมทำอะไรอยากให้เบสทำอะไรคุณพ่อก็บอกตรงๆไปเลยแบบว่า
เนี่ย คิด
อ่ะจะอ่ะเบสเก็บจานบีมเก็บจานเบสกวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยอ่ะใช่ไหมล่ะบีม อืม
littlebeam Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับบีมอีกแล้วนะคะทุกคน ทุกคน ทุกคนว่าพี่เบสอะรักบีมปะ ทำไมเขาถึงต้องแบบพยายามกลับพัทยาวะบีมไม่เข้าใจเลย คือวันนี้บีมแบบอยาก มาพิสูจน์ว่าพี่เบสเขารักบีมจริงๆหรือเปล่า รักบีมเหมือนที่แบบบีมรักเขาหรือเปล่าอะค่ะ คือทุกวันนี้ทุกคนจะเห็นว่าบีมอะทำคลิปเซอร์ไพรส์พี่เบสนู่นนี่นั่นใช่ไหม เพราะบีมพยายามรั้งตัวเขากลับมาอยู่กับบีมอยู่ค่ะ บีมไม่อยากให้พี่เบสไปไหน บีมอยากให้พี่เบสอยู่ในช่อง Little Beam ต่อไปเหมือนเดิมค่ะทุกคนเข้าใจบีมใช่ปะ แต่ว่าเนี่ยคือก็พยายามแบบรั้งมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาอยากอยู่กับเราหรือเปล่าวันนี้นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็เลยมีแผนการนะคะ เตรียมกับคุณพ่อว่าจะแกล้งพี่เบส วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบว่าพี่เบสอะรักบีมจริงหรือเปล่า แล้วความห่วงใยที่เขามีให้เรามันจะมากขนาดไหนนะคะ และถ้าวันหนึ่งบีมจะต้องออกจากบ้านเนี้ย พี่เบสเขาจะรู้สึกยังไงอะพี่เบสเขาจะได้เข้าใจความรู้สึกของคนที่เห็นพี่สาวตัวเองต้องออกจากบ้านนะคะ ทุกคนต้องรอติดตามค่ะ ไปค่ะ ไปแต่งหน้ากันก่อน ถ้าได้ติดตามช่องบีมนะคะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นพี่เบสอะเขาเคยเอาผู้ชายคนหนึ่งอะมาทดสอบว่าบีมอะจะเป็นห่วงพี่เบสมากแค่ไหนใช่ไหม คลิปนั้นก็ผลตอบรับคือดีอยู่นะ ซึ่งบีมก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่บีมก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่เบสอะเขามีความเป็นห่วงบีมมากขนาดไหน หรือว่าเราเป็นห่วงเขาแค่คนเดียว แต่ว่าจากการที่อยู่กับพี่เบสมานะคะบีมคิดว่าพี่เบสเขา เป็นห่วงบีมมากๆในระดับหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวแต่งหน้ากันก่อนนะคะ เพราะว่า อยู่บ้านนะบีมก็แต่งหน้านะคะ แต่งหน้าถ่ายคลิปเรื่อยเปื่อยนะคะ ส่วนเอ่อพวก บี บี ครีม ซี ซี ครีมที่บีมใช้บีมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะทุกคน Solar บี บี Primer เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้ทุกคนก็จะเห็นได้ทั่วไปตามเอ่อ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ซองละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ เวลาบีมอยู่บ้านอ่ะ คือเราไม่ต้องแบบแต่งหน้าหนาอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็เน้นแบบปกปิดบางเบาอะไรแบบนี้ เป็น primer นะคะ ทุกคนจะลงก่อนที่จะลง cushion แล้ว cushion ของเขาก็จะมีนะคะของโซล่าก็จะเป็นตัวนี้ นี่ คือบีมเลือกสองตัวเนี้ยเพราะว่าหนึ่งคือมันจะช่วยในเรื่องของการปกปิดด้วยแล้วก็การคุมมันด้วยแล้วก็มันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกซึ่งบีมอ่ะชอบถ่ายกลางแดดอ่ะทุกคนมันก็จะโดนแสงแดดตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราต้องใช้เป็น cushion ที่มีส่วนผสมของกันแดดด้วยนะคะตอนนี้นะคะก็ ลงเป็นตัว primer นะคะทุกคนจะสังเกตได้ว่าแค่ primer ก็ปกปิดแทบจะสนิทแล้วนะคะดูใบหน้าของบีมคือเนื้อมัน matte มาก เดี๋ยวบีมจะลองมาลง cushion ให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ยเนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ทุกคนจะสังเกตได้ว่าก่อนหน้าที่บีมจะลงตัว primer แล้วก็ cushion นะคะบีมจะมีรอยจุดด่างดำรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแต่ว่าพอลงไปมันก็จะปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าเรื่องของการคุมมันบีมบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะบีมแบบถ่ายคลิปทั้งวันก็หน้าไม่มันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันช่วยกันแดดด้วยนะคะอย่างที่บีมบอกไปนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเตรียมแผนกับคุณพ่อกันนะคะวันนี้ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนเพราะตอนนี้คือแบบคิ้วโรนมากเดี๋ยวนี้คือบีมเปิดรายการทีไรอะคิ้วหายตลอดเลยแล้วก็ชอบมีน้องๆ inbox มาถามบีมว่าพี่บีมคะคิ้วไปไหนวันนี้บีมขออนุญาตไปเขียนคิ้วก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนซ้อมแผนค่ะ คือวันนี้บีมจะแกล้งพี่เบสคือเราจะทำคลิป ทดสอบความรักความห่วงใยที่พี่เบสมีต่อบีม โดยวันนี้บีมจะให้คุณพ่อด่าบีมเหมือนตำหนิอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าไม่โอเคแล้วนะถ้าหนูยังทำอย่างนี้ต่อไปคุณพ่อจะไล่หนูไปอยู่คอนโดเหมือนเดิม
ไล่หนูไปอยู่คอนโดเหมือนเดิม
บีมกับคุณพ่อปรึกษากันแล้วว่าเราจะมาตำหนิบีมเรื่องของการทำงานการทำงานที่แบบหนักเกินไปงานบ้านที่แบบไม่ยอมทำอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าพี่เบสน่าจะอินมากกว่านะคะเพราะว่าพี่เบสก็ไม่ทำงานบ้านเหมือนกัน
งานบ้าน
เดี๋ยวไปตั้งกล้องก่อน
บีมบีมเดี๋ยวมานี่ดิเดี๋ยวพ่อมีเรื่องจะพูดด้วยเนี่ย
ค่ะ
เออพ่อก็ไม่ไหวเนาะ เหนื่อยแล้วมันก็เหนื่อยนะพ่ออายุก็มากแล้วเนี่ย
อืม
บางทีบีมก็ต้อง หันกลับมามองบ้านมองครอบครัวบ้าง
ในฐานะที่บีมเป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ว่าบีมจะเอาแต่งานนอกบ้านงานที่มันมีรายได้อย่างเดียวเราเป็นผู้หญิงอะงานบ้านมันก็ต้องมีเออมีความเป็นแม่บ้าน
หาบ้านอยู่ ไม่ไหว
บ่นอะไรคุณพ่อ
ไม่ไหววะ เหนื่อย สู้ไม่ไหว ทำงานคนเดียวงอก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  ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ ทำงานก็เครียด เออจริงๆแล้วความรู้สึกทุกคนมันต้องมีแหละ อายุขนาดนี้เนาะ
ไม่ถ้าคุณพ่อแบบอยากให้บีมทำอะไรอะไรเงี้ยคุณพ่อก็บอกนะคุณพ่อไม่บอกมันก็ไม่รู้
ไม่ใช่ เรื่องอย่างเงี้ยเราเป็นผู้หญิงอะ เราต้องรู้บ้าง ถ้าบีมมีครอบครัว ถ้าบีมเป็นอย่างนี้นะ ตายเลยนะไม่มีใครเขา อยู่กับบีมนะ มันจริงๆแล้วนะมันไม่ใช่หน้าที่ผู้ชายเลยนะที่พ่อทำทุกวันเนี้ย ถ้าไม่ใช่ลูกพ่อไม่ทำให้เลยนะ แต่ไอ้นี่มันไม่เท่าไหร่พ่อช่วยได้พ่อก็ทำพ่อก็ช่วย เพราะลูกทางนั้นมันไม่มีใคร แต่เรื่องงานบ้านงานช่องความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน หนูก็ต้องหัดไว้ ต้องฝึกไว้
บีมมันก็ทำอยู่ไม่ใช่ไม่ทำ
รู้ว่าทำทำงานทำแต่งาน นี่มันเหนื่อยมามันก็เครียดนะ
ไม่คุณพ่ออยากให้บีมทำอะไรอยากให้เบสทำอะไรคุณพ่อก็บอกตรงๆไปเลยแบบว่า
คิด คิด
อ่ะจะอ่ะเบสเก็บจานบีมเก็บจานเบสกวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยอ่ะใช่ไหมล่ะบีม
อืม
อืมถ้าเกิดแบบอยากให้เราทำอะไรก็บอกเลยตรงๆเนาะจบเนาะบีมเนาะ
นะ
อืม
ทำอายุเท่าไอด้ามั้ง ไอด้าไม่ต้องบอกเลยเดินไปเอาน้ำไปทิ้งขยะ แล้วพ่อพูดเนี่ยพ่อไม่ใช่เอาพูดเพราะ เพราะพ่อเหนื่อยอย่างเดียวพ่อพูดเพราะพ่อเป็นห่วงด้วย เป็นห่วงว่า วันหนึ่งมีครอบครัวไป แล้วบีมเป็นอย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มันมันก็ไม่มีใครทำอะไรเป็นตั้งแต่เกิดใช่ไหมล่ะบีมก็ค่อยๆเรียนไปแล้วบีมเพิ่งอายุยี่สิบห้าเองเอ้ยยี่สิบสี่เองคุณพ่อ
เออ อ๋อ ยี่สิบสี่ยังทำอะไรไม่เป็นอีกเหรอ
คุณพ่อเบสยี่สิบเจ็ดเบสยังทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ย
นั่นเนี่ยมันผิดที่พ่อแม่นี่แหละ พ่อแม่รังแกฉันนะงั้น
ไม่คนเราอ่ะมันก็ มันจะให้เราเก่งทุกด้านร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นไปไม่ได้อะถูกไหมคนเรามันก็ต้องเก่งด้านไม่เก่งด้านใช่ไหมล่ะคุณพ่อ
จ้างแม่บ้านนะ เงินทุกวันนี้พ่อยัง จะคิดจะเขียนแล้ว แล้วก็มีปัญหาเรื่องใช้จ่ายคนนู้นจ่ายคนนี้จ่าย ไม่ไหว
ไม่เป็นไรหรอก อย่างนั้นรีบ ไม่พี่เล่านะเรากู ไม่ไม่กูแต่ว่าล้างผมไปเราโหอะไรช่วยเฉยๆเดี๋ยวนั่งชุ่มจะนั่งชุ่มจะ นั่งคิดไหม สุดยอด
เบส
อะไร
แล้ว ถ้าคุณพ่อกลับมากลับไปอยู่ที่สัตหีบทำไงอะ
แกไม่กลับหรอก
แล้วถ้ามันจำเป็นต้องไปอยู่คอนโดจริงๆทำไงอะ
ก็กลับไปอยู่แค่นั้นจบ มันไม่มีอะไรยากเราเคยอยู่คอนโดมาแล้ว รู้จักไหมสูงสุดคืนสู่สามัญ พี่จะเต้นเพลงนี้นะ
เบสไม่สงสารบีมเลยอะ
บี พี่จะพี่จะให้พี่ทำอะไรอ่ะอ่ะบอกเร็วพี่จะให้พี่ทำอะไรเต้นบอก
อยากให้เบสบอกบีมบ้าง
ไม่รู้อ่ะอ่ะโอ้โหโอ้โห เต้นกับพี่ไหมล่ะเนี่ยพี่จะถ่ายลง ติ๊กต็อก
อันนี้ก็คือเตรียมตัวมาถ่าย ติ๊กต็อก เหรอ
ใช่ จะไปคิดอะไรมากเนี่ย
โอเค ปล่อยคิวไอด้า
อะไรเนี่ย
สรุปคือคลิปวันนี้พี่ไม่ได้รู้สึกอะไรกับบีมเลย มาแล
เดี๋ยวคนโดนหล้อกนี่ดูหน้าคนโดนหลอกนี่
ว
ว่าทำไมพี่ไปอาบน้ำพี่เห็นพี่เห็นคุณพ่อนอนอยู่
เอาเหรอ
เออสักพักพี่อาบน้ำเสร็จเอาคุณพ่อลงมาด่าแล้วอะไรมันจะไหวจังวะ
อืมวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วทุกคนมองออกไหมว่าพี่เบสมีความเป็นห่วงบีมขนาดไหน สำหรับบีมแบบบีม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
บีมมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่บีม
อืม
คือพี่คิดว่าเวลาคนเราอะอยู่ในช่วงห่วงเวลาอะไรแบบว่าเศร้าๆอย่างเงี้ย
อืม
ยิ่งไปแบบโอ้อย่างเงี้ยมันจะยิ่งแบบ
มันจะยิ่งร้องใช่ปะ
เออมันเราก็ต้องแบบว่า
คุณพ่อเนียนเนาะคุณพ่อแสดงเก่งอ่ะ
พอพอพูดถึงไอ้หน้าพ่อเกือบหัวเราะ ไอ้ได้ขนาดไอ้ได้ยังไปทิ้งขยะได้เลยอะ
คือช่องสามช่องเจ็ดเก้าสิบเอ็ดไอทีวีอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเกิดอยากได้แบบว่าเอ็กต้าเหรอเออนักแสดงแบบว่าเป็นแบบพ่ออะไรอย่างเงี้ยติดต่อมาทาง
นักแสดงเออ
Little Beam ได้นะคะ
ล้านวิวล้านล้านวิวตลอดอะ
<laughs> เหมือนมาก
โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง LittleBeam Channel
และถ้าเกิดคลิปนี้ถึงหนึ่งหมื่นไลค์นะคะ เราจะมาแกล้งบีมคืนกันค่ะเตรียมตัวไว้เลย
โอ้โหรู้ รู้ตัวแล้ว <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย
เตรียมตัวไว้เลย